สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่รายวิชาสังคมศึกษาพื้นฐาน 2 นะครับสังคมศึกษาพื้นฐาน 2 รหัสวิชาส21102 11103นะครับสำหรับนักเรียนที่เรียนวิชาพื้นฐานม.1 นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะครับ ครั้งที่ เศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนี่คืออะไรเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนี่จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐศาสตร์ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ที่นักเรียนจะได้เรียนนะครับโดยเรื่องของเศรษฐศาสตร์เราจะพูดเกี่ยวอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ เศรษฐศาสตร์เราจะพูดถึงเรื่องแรกนะครับเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเราจะพูดถึงเรื่องของความหมายความสำคัญและประโยชน์ของวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับขอบข่ายและเป้าหมายของวิชาเศรษฐศาสตร์ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์นะครับเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้างครับเรามาดูครับวิชาเศรษฐศาสตร์คืออะไรสำหรับความหมายของวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับเศรษฐศาสตร์ก็คือวิชาที่ศึกษาถึงการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเพื่อมาตอบสนองความต้องการของมนุษย์ที่มีอยู่อย่างไม่จำกัด โดยการตอบสนองนี้เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโดยเป้าหมายคือการใช้ทรัพยากรไปสูงสุดให้ได้นะครับทีนี้เรามาดูความสำคัญของเศรษฐศาสตร์นะครับความสำคัญของเศรษฐศาสตร์เราจะพูดถึงอะไรบ้างหนึ่ง ระดับบุคคลและครัวเรือนเราจะพูดถึงเรื่องของการวางแผนและการใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสมให้พอเหมาะสมกับที่ทรัพยากรมีอยู่กับความต้องการของมนุษย์2ระดับผู้ผลิต เนี่ยเราดูเกี่ยวกับเรื่องของช่วยให้ผู้ผลิตเนี่ยใช้แรงงานวัตถุดิบอย่างคุ้มค่าช่วยลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลกำไรจากการผลิตจะทำยังไง3นะครับระดับประเทศก็คือช่วยรัฐบาลจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเพื่อเพียงพอต่อความต้องการของภาคประชาชนนะครับ แล้วก็ช่วยในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจการว่างงานและก็การใช้ค่าครองชีพที่สูงนะครับ ประโยชน์ของเศรษฐศาสตร์นะครับช่วยอะไรบ้างเหมือนที่ได้ครูได้บอกไปแล้วนะครับในฐานะของผู้บริโภคเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการจัดสรรนะครับรายได้นะครับการจัดสรรรายได้ที่มีอยู่อย่างจำกัดเพื่อตอบสนองในความต้องการซื้อสินค้าและบริโภคนะครับ2นะครับในฐานะผู้ผลิตและก็ผู้ประกอบการนะครับจะช่วยให้ผู้ผลิตเนี่ยสามารถตัดสินใจว่าจะดำเนินการผลิตธุรกิจอย่างไรใช้เทคโนโลยีใด แล้วก็ใช้ต้นทุนอย่างไรใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการผลิต นะครับทีนี้ในฐานะของรัฐบาลนะครับก็ช่วย ให้รัฐบาลเนี่ยเข้าใจถึงสาเหตุปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นภายในประเทศแล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะครับและบริหารจัดการทรัพยากรให้ได้ สำหรับขอบข่ายของเศรษฐกิจจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ คือเศรษฐศาสตร์จุลภาคหรือ microeconomic นะครับ แล้วก็ macroeconomic ก็คือเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ เศรษฐศาสตร์จุลภาคมีอะไร เศรษฐศาสตร์จุลภาคจะพูดถึงระดับบุคคลระดับย่อยๆนะครับ ระดับพฤติกรรมผู้ผลิตผู้บริโภค ระดับตลาดสินค้านะครับ การกำหนดสินค้าบริการสำหรับมหภาคจะพูดถึงหน่วยใหญ่ครับ macro เหมือนยกตัวอย่างห้างคำว่า macro นะครับ พูดถึงตัวใหญ่มีอะไรบ้างก็คือ 1 พฤติกรรมของคนทั้งระดับนะครับ ส่วนรวมของประเทศรายได้ประชาชาติปริมาณเงินในระบบการออมการลงทุน การจ้างงานตลาด การค้าระหว่างประเทศแล้วก็ภาวะเงินเฟ้อเงินฝืดนี่คือเรื่องของเศรษฐศาสตร์มหภาคพูดถึงหน่วยที่มันใหญ่ๆหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยเป้าหมายของการศึกษาเศรษฐศาสตร์ศึกษาเพื่ออะไรนะครับ 1 มุ่งทำความเข้าใจในเชิงพฤติกรรมของมนุษย์ก็คือการศึกษาด้าน behavioral use money นะครับการใช้พฤติกรรมการใช้จ่ายและก็เศรษฐกิจของบุคคลนะครับ 2 การทำความเข้าใจปัญหาและผลกระทบนะครับ impact ความเป็นอยู่นะครับหรือผลกระทบ way of life ที่จะเกิดขึ้นในสังคมนะครับ 3 การนำไป apply นะครับโดยถึงการนำความรู้เนี่ยไปออกกฎไปออกนโยบายในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจถ้ามองในเชิงของเรื่องของเศรษฐศาสตร์การเมืองนะครับ สำหรับทรัพยากรในทางเศรษฐศาสตร์เราจะพูดอะไรบ้าง 1 ที่ดิน 2 แรงงาน 3 ทุน และก็ 4 ผู้ประกอบการ ที่ดินหมายถึงอะไรบ้าง หมายถึงทรัพยากรทั้งหมดที่อยู่บนพื้นดินใต้ดินและก็บนดินนี่คือที่ดิน แรงงานแรงงานคือคนใช้แรงงานนะครับ ทุนก็คือเงินเรื่องของเงินปัจจัยนะครับ ผู้ประกอบการหมายถึงผู้ที่รวมปัจจัยทั้ง 3 เข้าอยู่ด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ดินที่ดินครูได้กล่าวไปแล้วนะครับ ว่าที่ดินคือถึงเพาะปลูกหรือกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่บนดินหรืออยู่ใต้ดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิอากาศลมฟ้าอากาศก็เป็นทรัพยากรหรือว่าเป็นที่ดินนะครับ ผลตอบแทนจากที่ดินเขาจะเรียกว่าค่าเช่านะครับ rent ค่าเช่า นะครับ ต่อไปแรงงานแรงงานแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับ แรงงานก็คือคนผู้ใช้กำลังแรงงาน แรงงานก็คือเช่นแรงงานทรัพยากรมนุษย์แรงงานเด็กถูกเป็น3ประเภทได้แก่อะไรบ้าง1แรงงานมีฝีมือ 2แรงงาน กึ่งมีฝีมือนะครับ 3แรงงานไร้ฝีมือนะครับ นี่คือแรงงานที่เกิดขึ้นในสังคมแต่ละสังคมนะครับ ทีนี้ผลตอบแทนจากแรงงานก็คือเป็นค่าจ้างนะครับ หรือค่าเช่าหรือเงินเดือนนะครับ ทีนี้ทุน ทุนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า capital นะครับ capital นะครับ capital คือ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ที่เพื่อใช้ในการผลิตและบริการสินค้านะครับ ทุนมีหลายประเภทได้แก่เครื่องจักรโรงงานเป็นต้น เงินตราก็ไม่ถือว่าเป็นทุนนะครับ แต่เป็นเงินที่ใช้สำหรับในการซื้อปัจจัยการผลิตมาใช้ในการลงทุนนะครับ ผลตอบแทนจากการลงทุนเขาเรียกว่าดอกเบี้ยนะครับ ได้ดอกเบี้ย นะครับ ทีนี้ต่อไปทรัพยากรตัวสุดท้ายคือผู้ประกอบการ ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในสี่ตัวนี้คือผู้ประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการเป็นผู้รวมปัจจัยการผลิตที่ดินแรงงานทุนไว้ด้วยกันมาผลิตเป็นสินค้าบริการเป็นหน่วยงานบริษัทห้างร้านหรือเอกชนเพียงคนเดียวก็ได้ เป็นผู้ที่ยอมรับความเสี่ยงหรือปัจจัยการผลิตทั้งหมดนะครับ ผลตอบแทนจากการเป็นผู้ประกอบการก็คือกำไรหรือขาดทุนนี่คือผลตอบแทนหรือสิ่งที่จะได้รับนะครับ นี่คือตัวอย่างของเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะครับ ที่พยายามกล่าวให้นักเรียนได้รู้จักข้อมูลพื้นฐานหรือเบสิกของเศรษฐศาสตร์ ทีนี้เรา ใครมีอะไรสงสัยจะสอบถามข้อมูลสามารถศึกษาได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำแบบฝึกหัดและใบงานกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ